สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของพ่อเสริฐวันนี้ค่ะ ให้มาจินตนาลงสายๆค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเว้ากับบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ไม่สบายแก้มบวมเป่งมาก มันขยับกว้างบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชม พูดอ้าปากกว้างไม่ได้ค่ะ มันตึงไปหมดทั่วหน้าค่ะ ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรปวดฟันหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ปวดฟันค่ะ ก็เลยจะออกไปหาหมอค่ะ แล้วก็เลยลงไว้ก่อน ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ แต่ถ่ายคลิปไปแล้วก็บ่รู้ว่าจะได้มีเวลาโหลดตอนใดเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็อยากให้ทันได้ดูค่ะ สำหรับคนที่ดูช่องจินตนาเนาะค่ะ แต่สำหรับคนที่ดูช่องอื่นๆไลน์ของพ่อเสริฐค่ะ ก็ดูไปก่อนแล้วก็ถือว่า support กันไปค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าจินตนา อ่า มีเหตุจำเป็นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ เป็นวันอังคารค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แดดแรงมาก คุณผู้ชม ตั้งแต่ตีสามตีสี่ ตื่นมารู้สึกว่ามันร้อนตั้งแต่ย่างออกจากห้องแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้วยที่ปวดหน้าด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็เลย อ่า เทิงร้อนเนาะค่ะ ขนาดเหงื่อไหลยังบ่รู้สึกตัวเลย ว่ามันร้อนแรงไปเองอัตโนมัติ ดูแลสุขภาพค่ะ คุณผู้ชม สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเหมือนจินตนาเคยบอกทุกวันค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ ยิ่งคนที่อายุหลักสี่หลักห้าไปแล้วค่ะ ยิ่งจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ คุณผู้ชม บ่ต้องให้คนอื่นเขามาดูแลเราค่ะ เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญกับตัวเองมากค่ะ แล้วก็ อ่า อากาศก็ร้อนๆแบบนี้อย่าใจร้อนเด้อค่ะ คุณผู้ชม อย่าใจร้อนไปกับอากาศค่ะ พยายามปรับอารมณ์ให้ได้ค่ะ คุณผู้ชม ปรับให้เคยชินค่ะ จากที่เราเคยใจร้อน แต่ถ้าเราปรับได้นะคะ คุณผู้ชม เริ่มจากตัวเองค่ะ ปรับความเย็นลงค่ะ คุณผู้ชม ให้มันเย็น ให้มันตัดกันกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ในสภาพแวดล้อมค่ะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้คนหงุดหงิดเนาะค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเราอยู่ใกล้ผู้ใดเราหงุดหงิด เราก็ถอยออกค่ะ อ่า ถ้าเราอยู่ตรงใดมันแดด เราก็ย่างเข้าร่มค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนคนที่เพิ่นกำลังทำงานทำการกลางโล่งแจ้งเนาะค่ะ ก็สู้ๆค่ะมื้อนี้ สู้ไปด้วยกันค่ะ อ่า จินตนาก็แฮ่ง อื้อหือ ปวดมากค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องฝืนพูด เพราะว่าถ้าไม่พูดนะคะ มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม แนวทางที่เราต้องพูดค่ะ แนวทางที่เราต้องลงค่ะคุณผู้ชม ก็เอามาลงให้คือเก่าค่ะ แม้นจะป่วยนอนอยู่ปานใดก็ต้องลงเนาะค่ะคุณผู้ชม จะช้าจะเร็วก็ยังดีกว่าไม่ลงค่ะ ไม่ได้ละเลยแล้วก็เมินเฉยต่อคุณผู้ชมเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เขามาชมช่องจินตนา Channel อยู่แต่จินตนาเอาใจใส่ อ่า คุณผู้ชมที่ชมในช่องจินตนา Channel ค่ะ เอฟ ซี จินตนากับ เอฟ ซี ท่านอื่นๆเนาะค่ะ ที่เขามาใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่เก่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมคงจะเข้าใจจินตนาค่ะว่า อ่า แต่ละมื้อเนาะค่ะ คุณผู้ชมอยู่กันอย่างไรค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมอย่าใจร้อนแล้วก็ อ่า อย่าใช้อารมณ์ค่ะ ขับรถก็อย่าใส่อารมณ์ค่ะ คุณผู้ชม อยู่ในบ้านก็พยายามอยู่ให้เย็นค่ะ บ้านเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ อ่า ถึงแม้เฮาสิบ่มีหยังจะกินเนาะค่ะ คุณผู้ชม บางบ้านเพิ่นอยู่แบบสัมปทะ เพิ่นมีความสุขหลายค่ะ แต่ผู้ที่มี อ่า อันจะกินเพิ่นก็ เพิ่นก็ดิ้นรนคือกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ซึ่งไม่ต่างกันเลยค่ะ เราก็ เฮาก็ต้องอยู่ได้คือกันกับเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่เพิ่นมีแล้วเพิ่นก็ดิ้นรน ผู้เฮาบ่มีเฮาก็ต้องดิ้นรนคือกันค่ะ เพื่อความสำเร็จค่ะ คุณผู้ชม อ่า การที่เราจับทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความตั้งใจทำจริงนะคะ คุณผู้ชม ด้วยใจ แล้วก็ด้วยความถนัดนะคะ คุณผู้ชม อ่า มีจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเราค่ะ เนาะ สิ่งดีๆก็คือความสำเร็จ แล้วก็สิ่งดีๆที่เราได้รู้จักผู้คนเยอะแยะเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มองโลกให้กว้าง จะได้บ่ต้องเมื่อยเนาะค่ะ คุณผู้ชม เหมือน เอ่อ ป่วยด้วยสุขภาพอยู่แล้ว อย่าให้เมื่อยใจค่ะ คุณผู้ชม เมื่อยใจนี่ โอ้ย พักผ่อนจั่งใดก็บ่เซาบ่หายค่ะ แต่ถ้าเหนื่อยกายพักผ่อนเอนกายลงแป๊บเดียวค่ะ คุณผู้ชม มันก็หายแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อย่างใดก็อย่า อย่าให้สิ่งอื่นคนที่คิดลบเข้ามาบั่นทอนสุขภาพจิตของเราค่ะ เราสามารถเลือกได้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ดูตัวเลขดูแนวทาง ฮานอยมัดรวมค่ะ ของพ่อเสริฐซีน้อยค่ะ คุณผู้ชม ซีน้อย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ลงให้ทุกวัน ถามว่าตัวเลขเป็นยังไง เบิ่งไปนำกันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะบ่วิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าเราเห็นด้วยกันดูด้วยกัน เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่า อ่า ให้ฉลาดดูว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม โอ้ จินตนาเพิ่งรู้หลักว่า เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ อ่า แนวทางนี่แหละค่ะ อยากให้เสียงเพิ่น อยากสัมภาษณ์ให้ค่ะ คุณผู้ชม ที่เพิ่นเลือกเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้จับเอาทั้งเบิดค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็บ่เสียทุนค่ะ เพิ่น เพิ่นรู้จักเล่นค่ะ ที่เพิ่นโทรเข้ามาเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็มีน้ำใจค่ะ คุณผู้ชม น้ำใจที่เพิ่นเว้าไว้ก็คือสิ่งที่เพิ่นคิดเนาะค่ะ เพิ่นคิดดีล่ะค่ะ คุณผู้ชม คิดดีคิดแบ่งปันค่ะ ถ้าเฮาแบ่งปันเฮาก็บ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ คุณผู้ชม คือถ้าจะแบ่งปันก็แบ่งปันด้วยใจเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหวังสิ่งตอบแทนค่ะ สิ่งตอบแทนที่เราบ่หวังมันจะมาเองเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสิฉันใดฉันนั้นเป็นจั่งซี้มาเสมอค่ะ เพราะว่าเราก็ เอ่อ ใช้ชีวิตบ่ต่างกันเนาะค่ะคุณผู้ชม ฤดูร้อนก็มีฤดูฝนก็มีฤดูหนาวก็มีคือกันอยู่ในโลกเดียวกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมต้องดูแลจิตใจกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาจะ ลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐวันนี้ แล้วก็ลงต่อด้วยฮานอยมัดรวมของอ่าฮานอยร่วมน้อยค่ะคุณผู้ชมร่วมอาจารย์ร่วมเซียนค่ะ ร่วมเซียนที่ เอ่อ สามเซียนนะคะ คุณผู้ชมที่ ให้ตัวเลขแนวทางฮานอยมาเหมือนกันค่ะก็คืออาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็มาดามคำนวณแล้วก็เอ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนเซียนยอดบุรีรัมย์ก็ให้ตัวเลขมา อ่าเข้าทุกมือแล้วค่ะคุณผู้ชมตัวเลขตัวเด่นเพิ่นนะคะ ตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชมอย่าเผลอค่ะจินตนากะมาฝากทุกมือนะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่าเลือกเท่าที่ทำได้ค่ะคุณผู้ชมเฮ็ดได้เท่าที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอ่ามีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ค่ะ เราถ้าอันไหนที่เข้ามาใหม่ๆมองโลกกว้างๆก็เราอยู่โลกกว้างดีกว่าอยู่ที่แคบค่ะเพราะว่าถ้าเราแคบเกินไปเวลาเราเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีใครช่วยเหลือเราเนาะค่ะผู้รู้มีอยู่ข้างหน้านะคะคุณผู้ชมส่วนเราไม่รู้เราก็อยู่ต่ำๆไปก่อนค่ะอาศัยผู้เพิ่นรู้เนาะคือเพิ่นผู้เพิ่นเล่นเพิ่นก็บอกว่าอ่าให้ดูตัวอย่างนี้อย่างนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักวันจินตนาจะสัมภาษณ์เสียงคุณผู้ชมให้ได้ยินค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะเอาค่ะไปดูแนวทางลาวเอยฮานอยมัดรวมสี่นอยของพ่อเสริฐวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่ อ่าเป็นวันอังคารค่ะฮานอยมัดรวมสี่นอยของพ่อเสริฐค่ะให้เด่นศูนย์ รองสามกันสี่ค่ะรูดที่สามและสี่ อ่าเฉพาะกิจให้เด่นรูดศูนย์และหกค่ะ เฉพาะพิเศษ เด่นรูดสองและเจ็ด แล้วก็ปกติเด่นรูดสามกับหนึ่งค่ะ วี ไอ พี เด่นรูดเก้ากับสี่ค่ะจับคู่ให้สองตัวค่ะคุณผู้ชม มีสี่สี่ สี่ศูนย์ สี่แปด ห้าแปด สองหก สี่สอง เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าหก แปดหก สามหก หนึ่งหนึ่ง สามห้า เก้าหนึ่ง หนึ่งสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด เก้าสี่ หนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็ สามตัวค่ะ ศูนย์สี่แปด หกห้าแปด แปดสองหก หกสี่สอง สี่เก้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สองสี่สาม เจ็ดสามห้าค่ะคุณผู้ชมเน้นทุกตัวเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมจับเล่นก็ค่ะสลับกันไปมากก็ได้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นของวันที่ยี่สิบสามวันนี้ค่ะที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสองค่ะฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะเด่นรูดอ่า เฉพาะกิจเมื่อวานเข้าที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม ล่างออกเจ็ดสี่แล้วก็พิเศษ ให้มาสี่กับศูนย์เข้าศูนย์ค่ะผลล่างออกหนึ่งศูนย์แล้วก็ปกติค่ะไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมให้มาหกกับแปดแต่ผลออกห้าสองห้าแล้วก็หนึ่งสี่ล่างค่ะ วี ไอ พี ค่ะ ให้มาสองกับเก้าแต่ผลออกสามเจ็ดแปดแล้วก็หกห้าล่างค่ะคุณผู้ชม สองตัวค่ะจับคู่ให้เข้าแปดเจ็ดแต่ว่าเข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม ที่ วี ไอ พี ค่ะแล้วก็ เข้าบนนะคะคุณผู้ชมเข้าบนของ วี ไอ พี ค่ะแต่เข้าตัวกลับให้มาแปดเจ็ดแต่ผลออกเจ็ดแปดค่ะ หนึ่งสี่เนี่ยเข้าที่ปกติค่ะคุณผู้ชม หนึ่งสี่ตรงๆค่ะล่างแล้วก็เฉพาะกิจเข้าที่เจ็ดสี่ค่ะ นอกนั้นก็ตามที่เห็นค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะจินตนาจะไม่พูดอะไรมากเนาะค่ะคุณผู้ชมมือนี้รู้สึกบ่ถนัดในการเว้า แล้วก็เมื่อยค่ะคุณผู้ชมโดยที่ว่าอาการปวดนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปหาหมอจักหน่อยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปจะลงฮานอยของพ่อเสริฐเสร็จเรียบร้อยก็จะลงฮานอยของมัดรวมของมาดามของพ่ออาจารย์ต้อยแล้วก็ ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมที่พ่อต้อยที่น่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะมาดามที่น่ารักค่ะแล้วก็พ่อเซียนยอดที่น่ารักมากค่ะคุณผู้ชมพ่อใจดีค่ะเดี๋ยวจะลงให้นะคะคุณผู้ชม เป็นคลิปต่อไปค่ะเอา